สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Ome Channel นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากครับในยุคของปัญญาประดิษฐ์ครับนั่นก็คือ Building AI and Ethics from Unstructured Data ครับคุณรู้ไหมครับว่ากว่า 80%ครับของข้อมูลในองค์กรครับเป็น Unstructured Data นะครับ ข้อมูลเหล่านี้คือเชื้อเพลิงหลักของ AI เลยครับแต่ถ้าการใช้งานขาดจริยธรรมนะครับก็อาจจะนำไปสู่ Bias แล้วก็การละเมิดพวก Privacy ต่างๆได้ครับและความไม่โปร่งใสได้นะครับ ครับในคลิปนี้ครับผมจะพาคุณไปเจาะลึกว่าองค์กรจะสามารถสร้าง AI ที่ทั้งทรงพลังและมีความรับผิดชอบได้อย่างไรครับพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับผม ครับผมปัจจุบันครับเราทุกคนต่างสร้างและรับข้อมูลในชีวิตประจำวันกันอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพวิดีโอเสียงหรือแม้แต่โซเชียลมีเดียครับทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่เราเรียกว่า Unstructured Data ทั้งนั้นครับ นะครับหรือเป็นข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างครับข้อมูลเหล่านี้ครับมีปริมาณมากมายมหาศาลและเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญต่อการพัฒนา AI ด้วยครับแต่การที่ AI จะเรียนรู้จากข้อมูลประเภทนี้ครับก็ไม่ใช่เรื่องแค่เทคนิคหรืออัลกอริทึมเท่านั้นครับสิ่งที่สำคัญครับไม่แพ้กันคือพวกประเด็นด้านจริยธรรมครับเช่นความเป็นส่วนตัวความถูกต้องของข้อมูลและการใช้งานอย่างรับผิดชอบครับเพื่อให้ AI ครับไม่เพียงแค่ฉลาดขึ้นแต่ยังได้ อาจจะยังเป็นประโยชน์และไม่สร้างผลกระทบด้านลบต่อสังคมด้วยครับดังนั้นครับในคลิปนี้ครับเราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจเรื่องว่า Unstructured Data คืออะไรทำไมจึงสำคัญต่อการสร้าง AI จากนั้นครับเราจะค่อยมองลึกลงไปถึงประเด็นด้านจริยธรรมที่จำเป็นต้องคำนึงถึงนะครับเพื่อให้ AI ที่เราสร้างขึ้นมามีทั้งประสิทธิภาพและความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ ครับบทแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจถึงก่อนว่า AI กับตัว Unstructured Data นี่คือมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นผมขอเกริ่นสั้นก่อนนะครับว่า Unstructured Data นะครับหรือข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างเนี่ยหมายถึงข้อมูลที่ไม่ได้ถูกจัดเก็บในรูปแบบของตารางหรือฐานข้อมูลที่ชัดเจนครับเช่นข้อความรูปภาพวิดีโอเสียงรวมถึงข้อมูลจากโซเชียลมีเดียต่างๆครับข้อมูลเหล่านี้ครับมีปริมาณมากมายมหาศาลและเกิดขึ้นทุกวันในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองครับสำหรับ AI แล้วครับข้อมูลเหล่านี้ครับถือเป็นวัตถุดิบที่มีค่ามากครับที่ช่วยให้ระบบสามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจและพัฒนา ให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ การใช้ข้อมูลเหล่านี้ก็จะพาเราไปสู่ประเด็นที่สำคัญครับ คือเรื่องจริยธรรมครับ ที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้องความเป็นส่วนตัวและการใช้งานอย่างรับผิดชอบครับ ดังนั้นนะครับ ในสไลด์นี้ครับจะเป็นการปูพื้นฐานว่าเพื่อให้เราเห็นภาพรวมของว่าทำไม Unstructured Data จึงสำคัญต่อการสร้าง AI ครับ แล้วทำไมเรื่องจริยธรรมจึงเป็นสิ่งที่ต้องเราจะมองข้ามไปไม่ได้ครับผม ครับจากตัวสไลด์นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัว Unstructured Data นะครับมีมากมายถึง 80%ครับถ้าเมื่อเทียบเท่ากับในส่วนของที่เป็น Structured Data หรือตัวที่แบบที่มีข้อมูลที่มีโครงสร้างนะครับ ซึ่งตัว Unstructured Data ครับในตัวนี้ครับเราจะหมายถึงตัวรูปภาพไฟล์เสียงวิดีโอ หรือแม้แต่ตัวอีเมลนะครับในขณะที่ตัว Structured Data ครับจะคือตัวข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบตารางนะครับรูปแบบตารางหรือในที่เป็นแบบเทคนะครับที่มีซึ่งจะมีปริมาณขนาดเล็กมากนะครับ จะไม่เยอะมากมายดังนั้นนะครับผม นะครับเราลองมาดูในข้อมูลในส่วนนี้ครับจากข้อมูลเมื่อเรามองย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับคือตัว Unstructured Data ครับจะมีเพียงแค่ 80,000 กว่าเอ็กตาไบต์นั่นครับในขณะที่ตัว Structured Data จะมีแค่มาราวๆประมาณ 3,800 กว่าๆนั่นเองครับเมื่อเวลาผ่านไป 5 ปีครับตัว Unstructured Data โตแบบก้าวกระโดดครับขึ้นมาเป็น 160,000 เอ็กตาไบต์ครับผมและมีแนวโน้มว่า ในปีหน้าครับจะมีอัตรา growth ขึ้นถึง 21%ครับหรือราวประมาณ 200,000 เอ็กตาไบต์นะครับ ซึ่งการมาของ AI นี่ครับทำให้ตัว Unstructured Data ครับมีการจะมี โตขึ้นอย่างมากครับเพราะว่าการที่ AI จะฉลาดได้ครับเราต้องป้อนตัว Unstructured Data เข้าไป train ครับให้ AI ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น โดยทุกอุตสาหกรรมครับไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมการผลิตนะครับภาคอุตสาหกรรม หรือแม้แต่กระทั่งในงานวิจัยการทางการแพทย์หรือแม้แต่ตัว Media Entertainment ก็ล้วนแต่ต้องใช้ AI แล้วก็ต้องใช้ตัว Unstructured Data ในการเป็นวัตถุดิบในการ training ให้ AI ฉลาดขึ้นนั่นเองครับผม ครับคราวนี้เราลองมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง AI กับตัว Unstructured Data นะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับผม ครับ <coughs> ครับผมจริงๆแล้วนะครับตัว AI ครับจะฉลาดได้ก็เพราะว่ามีข้อมูลให้เรียนรู้และก็ Unstructured Data หรือข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างครับคือแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่สุดครับเพราะมันสะท้อนพฤติกรรมและบริบทในชีวิตจริงของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่เราเขียนภาพที่เราแชร์วิดีโอที่เราดูหรือแม้แต่เสียงที่เราพูดออกมาครับ AI ครับใช้ข้อมูลเหล่านี้ผ่านเทคโนโลยีต่างๆ เฉพาะทางนะครับ เช่น Natural Language Processing หรือ NLP ครับที่ทำให้เครื่องเข้าใจภาษาเรามากขึ้นครับ หรือตัว Computer Vision ครับที่ทำให้ AI แยกแยะ และตีความภาพหรือวิดีโอได้ครับ ในขณะที่ตัว Speech Recognition นะครับคือทำให้ระบบเข้าใจเสียงพูดของมนุษย์เราครับ เมื่อรวมกันแล้วครับจะทำให้ AI นะครับทั้งหมดนี้ครับ AI จึงสามารถรับรู้และวิเคราะห์และตอบสนอง ได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นครับ และนี่คือความสัมพันธ์โดยตรงระหว่าง AI กับ Unstructured Data ครับผม ครับคราวนี้เราลองมาดูด้านความท้าทายด้านจริยธรรมในของ AI ก็มาที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน Unstructured Data กันนะครับผม นะครับ เมื่อ AI ใช้ Unstructured Data ในการเรียนรู้แล้วนะครับ แม้จะช่วยให้ระบบฉลาดขึ้นครับ แต่ก็ยังมีความท้าทายด้านจริยธรรมมาเกี่ยวข้องด้วยครับ ที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหลายหลายประเด็นเหมือนกันครับ ประเด็นแรกเลยครับเรื่อง Bias หรือเรื่องตัว discrimination นะครับ AI จะสามารถสะท้อนอคติที่มีอยู่ในข้อมูลได้ครับ โดยตรง เช่น ข้อมูลที่ไม่สมดุลอาจทำให้ AI ตัดสินผิดพลาดได้ครับ หรือสร้างความไม่เป็นธรรมต่อกลุ่มคนบางคนครับ ประเด็นที่ 2 ครับคือตัว Privacy หรือความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ข้อมูลจำนวนมากที่ AI ใช้มาจากโซเชียลมีเดียวิดีโอหรือเสียง ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิทธิความเป็นส่วนตัวครับ แต่การนำมาใช้โดยไม่ระวังครับ อาจจะละเมิดกฎหมาย หรือทำให้เกิดการกระทบต่อผู้ใช้โดยตรงครับ และประเด็นที่สำคัญสำคัญนะครับ คือเรื่องความโปร่งใสครับ หลายครั้งนะครับ AI นะครับสามารถใช้ให้คำตอบหรือตัดสินใจได้ครับ แต่เราไม่สามารถอธิบายได้เลยครับว่ามันมาจากเหตุผลใดครับ สิ่งที่ทำให้เกิดความไม่วางใจขึ้นนะครับ และมันเป็นข้อท้าทายครับสำคัญครับในการพัฒนา AI ที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ครับ ดังนั้นครับสถานีครับจึงอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าการสร้าง AI ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคครับ แต่ยังต้องเราต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้คนและสังคมในภาพรวมด้วยครับผม ครับคราวนี้เราลองมาดูในกรอบความคิดหรือ framework ของทางด้านจริยธรรมของในกับการพัฒนา AI บ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมในเพื่อแก้ไขความท้าทายด้านจริยธรรมครับ เราจำเป็นต้องมี framework ที่หรือกรอบการพัฒนา AI ที่เป็นธรรมและน่าเชื่อถือครับ ซึ่งผมขอแบ่งออกเป็น 3 ส่วน 3องค์ประกอบหลักๆนั้นอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบแรกครับคือ Data Governance แล้วก็ตัว Compliance นะครับ คือองค์ประกอบนี้ครับมีกฎระเบียบและการกำกับดูแลข้อมูลที่ชัดเจนครับ ยกตัวอย่างเช่น GDPR ครับของยุโรป หรือมาตรฐาน ISO 2 23894 ครับที่กำหนดหลักการ พัฒนา AI อย่างมีจริยธรรมนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าเราจะใช้ข้อมูลอย่างถูกต้องและเคารพสิทธิของเจ้าของข้อมูลได้ครับผม แล้วองค์ประกอบที่ถัดมาครับ ก็คือการที่จะนำข้อมูลไปฝึก AI เราจำเป็นจะต้องล้างข้อมูลแล้วจัดการเรื่องเกี่ยวเรื่องอคติก่อนครับ ซึ่งอาจจะแฝงอยู่ในข้อมูล เพราะหากข้อมูลที่เริ่มต้นมีปัญหาครับ ต่อให้โมเดลเก่งแค่ไหนครับ ก็จะสะท้อนอคติเหล่านั้นออกมานั่นเองครับ และองค์ประกอบสุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้ครับคือ human in the loop decision making ครับหรือ AI แม้ AI จะช่วยให้ตัดสินได้เร็วและแม่นยำขึ้นครับ แต่ในหลายกรณีครับ โดยเฉพาะกรณีตัดสินที่กระทบต่อชีวิตของ หรือสิทธิของคนจริงๆครับ เราจำเป็นจะต้องมีมนุษย์เข้ามาร่วมพิจารณาเสมอครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสความรับผิดชอบ และลดความเสี่ยงที่ AI จะตัดสินผิดพลาดโดยลำพังครับ ดังนั้นครับ framework นี้จึงเป็นเหมือนหลักยึดที่ทำให้การพัฒนา AI ครับเดินไปข้างหน้าได้โดยอย่างมั่นคงและมีความรับผิดชอบครับผม ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของที่เป็นตัว pipeline นะครับของตัว pipeline ของตัว จริยธรรมนะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับก็คือตัว collection ครับเราจะต้องเริ่มจากการเก็บข้อมูลจากการแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพวิดีโอหรือเสียงครับ จากนั้นนะครับคือเราก็เข้าสู่ขั้นตอนขั้น classify ครับนำข้อมูลมาแยกประเด็นออกแต่เป็นแต่ละประเภทนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นข้อมูลชนิดใด และสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องครับ ขั้นถัดมาครับจะต้องทำการล้างข้อมูลเอาส่วนที่ซ้ำข้อมูลที่ผิดพลาดหรือข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปครับ เมื่อได้ข้อมูลที่สะอาดแล้วครับ เราจะต้องนำมาตรวจสอบทั้งคุณภาพข้อมูลและประเด็นด้านจริยธรรม เช่น มีอคติหรือไม่ข้อมูลละเมิดสิทธิหรือเปล่าครับ ถัดมาครับจะต้องไป train ให้ข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้วมาฝึกโมเดล AI ครับ จากนั้นก็ค่อยนำไป deploy ครับนำโมเดลไปใช้งานจริงในระบบหรือผลิตภัณฑ์ครับ และสุดท้ายครับคอยติดตามคอยตรวจสอบครับ และปรับปรุง AI อย่างต่อเนื่องครับว่า เพื่อให้มั่นใจว่าได้ว่าระบบจะทำงานอย่างถูกต้องและมีจริยธรรมครับ ดังนั้นครับ pipeline ครับนี้จึงไม่ใช่แค่ระบบกระบวนการทางด้านเทคนิคอย่างเดียวครับ แต่จะเป็นการฝังแนวความคิดด้านจริยธรรมเข้าไปในทุกขั้นตอนของการพัฒนา AI เลยครับผม คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับว่า AI เข้ามามีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับ ตัวอย่างแรกครับก็คือในส่วนของด้าน Healthcare ครับโรงพยาบาลใช้ AI วิเคราะห์พวกภาพถ่ายทางการแพทย์เช่นเอ็กซเรย์หรือ MRI โดยเฉพาะ Computer Vision นะครับซึ่งช่วยให้ทางแพทย์วินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้นและแม่นยำขึ้นครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับคือการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยครับ และการปรับปรุงโมเดลให้ลดอคตินะครับ เพื่อให้การวินิจฉัยไม่ลำเอียงไปทางด้านกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไปครับผม ตัวอย่างถัดมาครับคือในส่วนของ Education ครับ AI ถูกใช้เพื่อวิเคราะห์ข้อความนะครับ หรือพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน และแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ โดยใช้ NLP และ Learning Analytics นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ สามารถช่วยแนะนำเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนได้ครับ และ แต่จะต้องคำนึงถึงคือตัวเรื่อง Privacy และมีความโปร่งใสมากพอครับว่า AI ตัดสินอยู่บนพื้นฐานข้อมูลใดครับ และตัวอย่างสุดท้ายครับคือในส่วนของ Social Media and Content Moderation นะครับก็คือ AI นะครับจะถูกใช้ตรวจจับพวก hate speech หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมจากข้อความและวิดีโอครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า Bias แล้วก็ explainability ครับว่าทำไมบางข้อความถูกจัดเป็น hate speech ครับ ดังนั้นต้องมีตัว human in the loop มาช่วยตรวจสอบเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือครับ จากตัวอย่างทั้งหมดนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราปฏิบัติตามหลักจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การลด bias หรือการเพิ่มความโปร่งใส ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เพียงนำทำให้ AI มีประสิทธิภาพครับ แต่ยังสร้างความไว้วางใจต่อการยอมรับจากสังคมได้ด้วยครับผม ครับในส่วนของที่เป็น best practice นะครับหลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างแล้วเรามาดูว่าองค์กรจะต้องพัฒนา AI จากตัว Unstructured Data อย่างมีจริยธรรมควรทำอย่างไรครับ ข้อแรกเลยครับคือการกำหนดแนวทางนะครับ หรือเป็น best practice ครับว่าองค์กรควรมี AI Ethics Policy หรือ Guideline ที่ชัดเจนครับ ตั้งแต่การเก็บข้อมูลการใช้งานจนถึงการตรวจสอบผลลัพธ์ เพื่อสร้างมาตรฐานเดียวกันทั้งทีมครับ ข้อถัดมาครับก็คือการเลือกใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีครับปัจจุบันครับมี tool มากมายครับที่ช่วยด้านจริยธรรมของ AI เช่น ตรวจสอบเนื้อหาของตัวทางด้าน Bias หรือคอยหรือมี Monitoring Dashboard ที่ช่วยให้องค์กรสามารถควบคุมและปรับปรุง AI ได้อย่างต่อเนื่องครับ และข้อถัดมาครับคือการสร้างวัฒนธรรมความรับผิดชอบครับ ไม่ใช่แค่เพียงแค่ฝ่ายเทคนิคครับ แต่ทุกฝ่ายในองค์กรควรเข้าใจและมีส่วนร่วมในการกำหนด AI เพื่อให้ตัดสินของการตัดสินใจของ AI ไม่กระทบต่อสิทธิและความเป็นธรรมของผู้ใช้ครับ ทั้งหมดนี้ครับคือ เป็น recommendation ครับที่จะช่วยให้องค์กรสร้าง AI ที่ทั้งมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือครับผม ครับ วันนี้เราพูดถึงกันหัวข้อ Building AI and Ethics from Unstructured Data นะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากฝากไว้คือ Unstructured Data อย่างข้อความรูปภาพวิดีโอหรือเสียงเป็นแหล่งข้อมูลมหาศาลที่ทำให้ AI ฉลาดขึ้นครับ สามารถเรียนรู้และเข้าใจมนุษย์ได้มากขึ้นครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็มาพร้อมกับความท้าทายด้านจริยธรรมทั้งเรื่อง Bias และความเป็นส่วนตัวและความโปร่งใสครับ ดังนั้นการสร้าง AI นะครับที่ดีครับไม่ใช่แค่ทำให้มีระบบมีประสิทธิภาพครับ แต่ต้องมี framework และมี guideline ที่ชัดเจน ตั้งแต่การเก็บข้อมูลการจัดการอคติการตรวจสอบไปจนถึงการตัดสินใจที่มีมนุษย์ มีมนุษย์เข้ามามีส่วนร่วมครับ ท้ายสุดนี้ครับผมอยากให้ทุกคนจดจำคำไว้ว่า AI ที่ดีครับไม่ใช่แค่ฉลาดครับ แต่ต้องโปร่งใสยุติธรรม และรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับผม นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ชอบเนื้อหาประเภทนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ